ที่นี่นะครับ1 ปีนะครับเห็นใครเห็นสมควรว่า1 ปีนะครับที่จะมาดำรงตำแหน่ง
เสนอก่อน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 
มีเสนอไหมกังวานเห็นเสนอเท่าไหร่ปี เสนอกี่ปีครับ
2 ปีกลางวันเสนอ
กังวานเสนอ2 ปีสมศรีเสนอกี่ปี2 ปีเนาะ พี่คำเสนอกี่ปีครับ
วาระกรรมการ
วาระกรรมการเห็นสมควรว่าอยู่ในวาระกี่ปีครับผม
ผมเห็นว่าในเรื่องของ การสร้างความมั่นคงแล้วก็ทำงานได้ดีมากเลย ผมอยากจะเสนอ เพราะว่า4 ปีเนี่ยเหมาะกับสำหรับชุดเล็กๆอ่ะ9 ท่าน นะเหมาะนะ4 ปีครับ
มี2ประเด็น มีอีกไหม
มีอีกไหมครับประมาณเสนอ4 ปี ไม่ทราบอาจารย์เสนอกี่ปีครับ
ก็ได้
อ๋อยังไงก็ได้
อ่ะมี2ประเด็น
ไม่ทราบว่ากังวานเสนอ2 ปีกับ2 ปีนี่เห็นควรว่า ยังไงถึงได้เสนอ2 ปี อยากจะให้ความคิดเห็นมาตรงนี้ครับ
ดิฉันคิดว่าอย่างนี้ค่ะคือพี่น้องที่นั่งอยู่ตรงนี้ให้ความสำคัญเรื่องสื่ออยู่แล้วแหละทีนี้คณะทำงานก็หมายความว่า ถ้า2 ปีเนี่ยเหมือนที่เราเป็นอยู่เดี๋ยวนี้ก็ตอนนี้ดิฉันเห็นภาพโพสที่เรียกประชุมแล้วคนมา พี่น้องมาประชุมเยอะ นะทีนี้เราเป็นจิตอาสาอยู่แล้วทุกภาคส่วนเป็นจิตอาสาเห็นความสำคัญตรงนี้ท่านผอ.เรียกประชุมทุกคนก็มาโดยที่ไม่เกี่ยวเบี้ยเลี้ยงเบี้ยประชุม ถ้าคณะกรรมการ2 ปีปุ๊บเนี่ยคณะกรรมการที่ได้รับเชิญขึ้นมาทำ2 ปีเราก็จะมีตัวชี้วัดประเมินได้แต่ไม่ต้องเสียใจว่าใครจะอยู่หรือหลังอย่างนี้นะก็สามารถผลัดเปลี่ยนกันขึ้นมาเป็นคณะกรรมการบริหารได้ ในชุดที่วันนี้ที่เราประชุมอันนี้สั้นๆนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับผมเรียนเชิญครับท่านสังวาล
ครับเรียนท่านประธานนะครับ ที่ผมเสนอเมื่อกี้นะครับ ขอถอน2 ปี
ครับ
ขอเสนอ3 ปีครับท่านประธานครับ
เหตุผลที่ถอนเสนอ3 ปีเพราะ
ที่3 ปีนะครับผม สังเกตว่าคณะกรรมการทั้งหลายที่ตั้งขึ้นมา ตามกฎหมายใหม่ ส่วนใหญ่จะอยู่3 ปีนะ พอถ้า2 ปีนี่ก็ป๊อปแป๊บป๊อปแป๊บก็หมดแล้ว4 ปีก็นานไป เพราะฉะนั้นกลางๆก็คือ3 ปีเหมือนกับกรรมการที่เขากำลังนิยมในยุคปัจจุบันนะครับขอบคุณครับ
พี่คำที่เสนอขอเรียนเชิญครับคุณชัยยศน้องชัยยศ
ชายใหญ่ครับ
ชายใหญ่ ที่สอง
แนะนำตัวหน่อยลืมแนะนำตัวหน่อยแนะนำตัวให้เต็ม
ไม่สบาย
ครับ ผมขอเสนอย้อน สวน ไปอีกครั้งหนึ่งเป็น2 ปีครับ
ครับ
ด้วยเหตุผลก็คือ การทำงานร่วมกันเนี่ยบางครั้ง ความรับผิดชอบคนที่รับผิดชอบจริงๆก็มี บางส่วนที่ไม่ค่อยรับผิดชอบก็มี นะครับฉะนั้นเมื่อครบวาระประมาณ2 ปีเท่ากับปีแรกถ้ามีข้อผิดพลาดให้โอกาสสักปีที่2ปรับปรุง ถ้าปีที่2ไม่ได้ปรับปรุงเราก็ควรที่จะเลือกพิจารณาคนใหม่เข้าไปทำงานแทนเพื่อประสิทธิภาพของงานครับ
ครับ ครับผมครับก็ขอขอบคุณนะครับชายใหญ่นะครับ ที่ลุงค้ำเสนอว่าพี่ค้ำเสนอว่า4 ปีนะครับเพราะ เหตุผลก็อยากให้
ก็คือเหตุผลก็คือ ผมถือว่ามันเป็นงาน <coughs> ถ้าผมมองก็คือมันเป็นงานจิตอาสา ถ้าเป็นจิตอาสาที่เขาเดินเข้ามาลองปล่อยระยะห่างให้เขาได้เดินดู ลองปล่อยระยะห่างให้เขาได้เดินดูนะครับเพราะการระยะห่างที่เขามีเวลาทำงานเนี่ยฮะ ผมคิดว่า2 ปีเนี่ยงานกำลังมันนะ มันกำลังขึ้นไปอยู่ อย่างนี้นะถ้าอย่างไงเขาจะสร้างความเข้มแข็งให้กับเครือข่ายเหล่านี้นะผมคิดว่าอีก2 ปีเนี่ยมันจะสร้างพลัง อันนี้ที่ผมมองนะ ผมมองเรื่องประสิทธิภาพแต่ผมไม่ได้มองเรื่องของ บอกว่าปีหนึ่ง2 ปีแต่ผมมองว่าโอกาสยาวๆอย่างนี้นะให้เขาได้คิดกว้างๆมากขึ้นนะแต่ถ้าโอกาสสั้นๆเนี่ยคิดแคบนะก็คือคิดแคบคิดแคบแต่พอโอกาสยาวๆเนี่ยเขาได้คิดกว้างมากนะก็คือสามารถรวมพี่รวมน้องแล้วให้เกิดอะไรฮะ เขาบอกว่าสัมพันธ์ที่ดีอ่ะผมไม่รู้นะและเกิดประสิทธิภาพด้วยอันนี้ก็คือสิ่งที่ผมเสนอ4 ปีครับ
ครับก็ขอขอบคุณนะครับ พี่คำนะครับ ครับ ก็มี2มี3มี4นะครับ ยกมือได้ครั้งเดียวนะครับผมก็จะถาม ที่2ก่อนนะครับและที่3และที่4สุดท้ายนะครับ ท่านผู้ทรงเกียรติเห็นว่า2 ปียกมือนะครับ
เลขาผมไปไหนครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18กับผมครับ
ครับผม18เนาะ2 18ครับต่อไป3 3มีประมาณผู้เสนอคนเดียวเนาะ1 คะแนน4นะครับ4คนเดียว ครับก็คือเอกฉันท์2เนาะ ครับเราเคารพมติที่ประชุมนะครับ
ครับท่านประธานครับทีนี้เรามากำหนดว่าการประชุมนี่ถ้าเผื่อไม่มีการประชุมหรือว่าจะประชุมเฉพาะมีกิจกรรมสำคัญนี่คงไม่ได้ต้องกำหนดว่าประชุม
ตกลงกี่ปี
ปีหนึ่งจะประชุมกี่ครั้ง
2 ปีครับ
เดือน2 เดือนต่อครั้งหรือ3 เดือนต่อครั้งนะครับเพื่อกำหนดลงไปจะเป็นเขียนในข้อบังคับนะครับ ท่านถามที่ประชุมด้วยครับเวลาจะใช้ ประชุมปีละกี่ครั้ง
ครับ
ขออนุญาตเพิ่มเติมไปนิดหนึ่งท่านประธานครับ
ครับ
คืออย่างนี้ครับ อย่างที่ท่านเสนอมันจะมีข้อบังคับอยู่บ้างแล้วเผื่อว่าท่านใดมาก็สอดใส่เข้าไปได้เลยบังเอิญว่าวันนี้ไม่ได้หยิบลงมาคณะท่านเลขาสหัสไม่อยู่นะครับเรื่องตรงนี้เราค่อยไปว่ากันอีกทีหนึ่งดีไหมเพื่อกระชับเวลาเรามาดูว่า9ท่านนี้เป็นใครแล้วก็ที่ปรึกษาครับเอาแต่คนมาก่อนส่วนรายละเอียดเราไปว่ากันในกรอบของคณะ9คนดีไหมครับ
ครับก็เอาตามนั้นใช่ไหมเราเอามาเลือกก่อนเลยนะคอยวางกรอบว่าเราสมควรว่าคณะกรรมการคณะนี้นะครับสมควรที่จะมาประชุมนะครับ2 เดือนครั้ง1 เดือนครั้ง3 เดือนครั้งนะครับประมาณนี้นะครับ เรียนเชิญอาจารย์สนิทครับ
ประธานนะท่านประธานก็คือว่า เราอย่างนี้ไหมเสนอเป็นชุดไปเลยว่าเราจะเสนอสักกี่คนแล้วเลือกเอา9คนนะ สมมติว่าผมเสนอ ให้เสนอ12คนแล้วคะแนน9คนเผื่อจะได้เป็นกรรมการไปเลยแล้วให้ไปเลือกประธานตำแหน่งต่างๆเอาเองอะไรทำนองนี้ดีไหมครับ อาจจะได้เร็ว หรือจะเลือกประธานคนเดียวแล้วไปแต่งอีกหาคณะทำงานอีก8คนอะไรทำนองนี้ ก็คุยกันดูนะ เสนอ2ประเด็น
ครับท่านอาจารย์สนิทนะครับได้เสนอมาว่า สมมุติว่าเราเสนอ9คนพอเราเลือกทีมงาน9คนแล้วไปให้9คนนั้นเลือกประธานเสนอ12คนให้12คนนั้นไปเลือกได้ไหมแค่12คนหรือ เราจะให้ที่นี่นะครับเลือกนะครับตรงนี้นะครับ
คือเลือกมี2แนวทางหนึ่งเลือกประธาน คนเดียว แล้วไปหากรรมการที่เหลืออีก8นะ 2เลือกเอา9คนเลยวันนี้นะ
ครับ
โดยมีเงื่อนไขสมมติว่าเสนอได้ไม่เกิน15คนไม่เกินเท่าไหร่เสนอได้ไม่เกินเท่าไหร่แต่เลือกเอาแค่คะแนนแค่9คน สองแนวนี้
ครับเชิญท่านครับ
ที่ท่านสนิท เสนอมาสองแนวนะ ไอแนวแรกที่บอกว่าให้เลือกประธานไปคนเดียวใช่ไหม แล้วก็ไปให้ประธานจัดหาเอาอีกแบบ คือ หลักการมัน ไม่ถูก มันไม่ถูกหรอกนะฮะหลักตัวนี้ ประธานอะไรก็แล้วแต่นะครับ มันจะต้องเกิดมาจากคณะกรรมการเป็นคนกำหนด ไม่ใช่มามีประธานแล้วไปกำหนดกรรมการทีหลังมันผิดหลักนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อเสนอที่อาจารย์สิริเสนอมาเนี่ยอันที่สองนั่นแหละถูก เลือกมา9คนแล้วคน9คนเนี่ยจะไปหาประธานเอง มันถึงจะถูกหลักนะ เราจะมาเลือกประธานปุ๊บเนี่ยแล้วให้ประธานไปหากรรมการมาอีก8คนไม่ได้ครับมันผิดหลักครับผิดหลักเลยทำอย่างนั้นไม่ได้นะฮะผมว่ามันผิด หลักของบอร์ดหลักของคณะกรรมการทั้งหลายทั้งปวงทั้งหมดนั่นแหละ นะ ไม่ต้องไปพิจารณาไม่ต้องไปโหวตอะไรหรอกตอนนี้ผมว่าให้เลือกมา9คนเลยนะให้เลือกมา9คนเลย แล้วก็คนใน9คนเนี่ยเขาจะไปว่ากันเองเป็นเรื่องของทีหลัง วันนี้เรายังกำหนดประธานไม่ได้หรอก นะฮะต้องเลือก9คนวันนี้ยุติกันที่9คนเนี่ยพอได้9คนแล้วคน9คนก็ไปคุยกันทีหลังแล้วแต่เขา นะครับต้องอย่างนั้นนะฮะ
ท่านประธานขออนุญาตนิดหนึ่งครับ ในความเห็นของผมว่า ประธานนั้นควรจะเลือกจากที่ประชุม ตำแหน่งที่ประธานควรจะเลือกเองคือตำแหน่งเลขาตำแหน่งเดียว ตอนนั้นผมว่าควรจะมาจากที่ประชุมดีไหมครับ เป็นอย่างไรครับ ให้ที่ประชุมเป็นผู้กำหนดเลยว่าใครจะเป็นประธาน
ผมขออนุญาตเพิ่มเติมเป็นข้อมูลก่อนนะครับก่อนที่พวกท่านจะตัดสินใจนะครับคืองี้ครับในรูปแบบเดิมที่เป็นรูปแบบชมรมที่มีอยู่แล้วซึ่งมีหลายท่านนั่งที่นี่เป็นกรรมการนะครับรวมทั้งอาจารย์พจน์ที่เคยทราบนะครับคืองี้ครับเรื่องของการเข้ามาทำที่นี่จะแตกต่างกับสถานีวิทยุชุมชนมากมากเลยนะครับไม่ใช่เล่นๆเลยคนที่จะมาเป็นประธานโดยเฉพาะตำแหน่งประธานกับรองประธานนี่จะเน้นไปได้ตรงที่ว่าสามารถปกป้องหรือว่ากันผู้อำนวยการสถานีวิทยุที่จะเป็นจำเลยที่หนึ่งในอนาคตได้ในกรณีที่มีการโทรศัพท์เข้ามาร้องเรียนแล้วก็มีถึงโรงถึงศาล
ใครจะเป็นตำแหน่ง
คนที่จะสามารถปกป้องผู้อำนวยการได้ต้องหนึ่งมีใบผู้ประกาศของกสทช.นั่นคือคุณสมบัติแรกนะครับที่คนที่จะมาเป็นประธานส่วนรองประธานคณะกรรมการอื่นๆนี่ไม่เท่าไหร่นะครับคนที่จะช่วยผู้อำนวยการสถานีทุกคนที่จะผ่านมานี่เขากันไว้ตรงนี้ได้เลยครับท่านวุฒิพงศ์ต้องมีผู้ใบประกาศของกสทช.นะครับเหตุผลเพราะว่า มีครับใบประกาศเขามีแล้วตอนนี้เพราะคนที่จะสามารถช่วยผอ.ได้ตอนนี้ก็คือคนที่จะมีตรงนี้ส่วนคณะกรรมการนี้จะไม่เป็นไรเพราะว่าหลายครั้งที่ตั้งแต่ท่านสาโรจน์ท่านอุศนามานี่จะมองเรื่องของการที่ทำให้คนช่วยผู้อำนวยการคือหมายว่าการผู้อำนวยการท่านอาจจะเป็นจำเลยที่สองอะไรไปก็ไม่ว่ากันจำเลยที่หนึ่งควรจะเป็นประธานชมรมเครือข่ายครับ
ขออนุญาตครับ ขออนุญาตครับ ผมชุมพรโสมกุล อดีตเป็นผู้ดำเนินรายการ คุยข่าวเช้านี้ช่วงเช้านะครับ ก็ถือว่าเป็นรุ่นบุกเบิกได้ จนกระทั่งมา ระยะหลังนี้ บังเอิญผมมีภารกิจส่วนตัวที่จะต้อง หยุดรายการไป แต่ก็ยังให้ความสนใจ รับฟังรายการจากสวทอยู่เป็นประจำ รับฟังข่าวคราวของพี่ๆน้องๆ ผมถือว่าทุกคน ที่เข้ามามีปฏิสัมพันธ์ กับสวทก็คือพี่ๆน้องๆ ความจริงผม เข้าใจว่าการประชุมวันนี้เนี่ย เป็นการประชุมเพื่อพูดคุยถึงรายการต่างๆที่เราดำเนินอยู่ในปัจจุบัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งรายการ ที่อาสาสมัครวิทยุเป็น ผู้ดำเนินรายการ ซึ่งก็มีอยู่หลายรายการด้วยกัน ผมเองก็ติดตามอยู่เสมอ แต่เท่าที่ฟังจากการประชุมมาเนี่ย เราจะมาเน้นที่การ แต่งตั้งกรรมการ คัดเลือกกรรมการ จริงๆแล้วผมไม่อยากให้เน้นตรงนี้ ซึ่งการแต่งตั้งกรรมการเนี่ยเราเคยแต่งตั้งกันมาก่อน เคยมีระเบียบมีวาระการดำรงตำแหน่ง หลังจากนั้นมา แรกๆก็ดีอยู่หรอกขยันขันแข็งกัน ต่อมาก็เริ่มอ่อนล้ากันลงไป นะครับ จริงๆแล้วเรามาเริ่มต้นใหม่ก็เป็นสิ่งที่ดี จะเลือกกรรมการใหม่ ก็เป็นเรื่องดี เรามาเริ่มต้นกันใหม่ แต่น่าจะไม่ใช่วันนี้ เพราะดูจากรายการดูจากระเบียบวาระการประชุม ไม่ได้มีการพูดถึงเรื่องการแต่งตั้งคณะกรรมการ อาจจะข้อ 3ที่เราพูดคุยกันอยู่เนี่ย น่าจะเป็นการพูดคุยกันคร่าวๆถ้าจะมีการเลือกตั้งคณะกรรมการเลือกตั้งประธานอะไรต่อมีอะไรเนี่ยน่าจะเป็นการประชุมครั้งต่อไป วันนี้เป็นหลักใหญ่ๆคร่าวๆก่อน นะครับผมเข้าใจว่าอย่างนั้น คือปกติแล้วการทำรายการวิทยุเนี่ย เราทำเพื่อคนฟัง ทำอย่างไรให้มีคนฟัง เกิดประโยชน์แก่คนฟังมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ทุกคนจัดรายการก็ตามที่ตัวเองถนัด นะครับ เมื่อทำรายการแล้วเนี่ย
แก้อื่นเพิ่มได้
ต้องประเมินตนเองให้เป็นด้วย นอกจากคนฟังเขาจะช่วยประเมินแล้วเนี่ยตัวเองต้องรู้จักประเมินตัวเองด้วย ว่าการทำรายการวิทยุที่เราทำอยู่เนี่ย เรา